เอาละครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการนักพากย์ เอ็ม จี ตอนนี้คุณอยู่ในช่วง อ่า ช่วงอะไรวะ <laughs> คิดชื่อช่วงไม่ออกเลย ตอนนี้คุณอยู่ในช่วงนักพากย์เกมมิ่งเนี่ยเป็นรายการใหม่นะ ตอนนี้ผม test อ่า test ไมค์ใหม่แล้ว เรียบร้อย จากคราวที่แล้วนะ โอ้โห คลิปแบบโคตรของโคตรกระตุกเลย มารอบนี้ผมอัดในคอมเลย ทีแรกผมอัดในมือถือนะ แล้วก็เสียงมันหายขาดขาดหายหายนะ คลิปก็เลยออกมาไม่ค่อยดี แล้วผมลืมตรวจงานด้วย ตอนแรก render ออกมานึกว่าภาพมันจะไม่กระตุกนะ render ออกมาคือแบบไฟล์ไฟล์เยอะมากเลย ไฟล์เก้า เก้า เก้าจิกเลยนะ แล้วก็ไฟล์ดิบจริงๆแค่ห้าจิกเอง ผมแบบอื้อหือรอเป็นชั่วโมงนึงอะแค่ตัดนิดตัดนิดแต่หน่อยเอง จากคลิปที่แล้วนะ จากคลิปที่แล้วแก้แก้แก้มือดีกว่า แก้แก้มือดีกว่าคลิป เอาคลิปนี้ให้สนุกไปเลย วันนี้จะมาเล่นโหมดคลาสสิกเหมือนเดิมก่อนนะ วอร์มมือก่อนเพราะเพราะเพราะไม่ได้เล่นมานานแล้วนะ ใครที่อยากเล่น add มาเลยครับ ตามนี้ นี่ add มาเลย ไอ ดี ตรงนี้เลย add มาเลยชื่อแบบนี้เลย แล้วก็หน้าตาแบบนี้เลยนะ หน้าโปรไฟล์แบบนี้เลย เดี๋ยวว่าผมว่าจะเปลี่ยนชื่อใหม่ เปลี่ยนเป็นชื่ออื่นดีกว่า ชื่อนี้มันชื่อชื่อช่องแบบช่อง เป็นชื่อช่องที่ใช้ cast เกมเมื่อเมื่อเมื่อนานมาแล้วนะ เมื่อก่อนผมเล่นแบบเติมเติมก็พอสมควรอยู่ แต่เมื่อก่อนแต่ก็ไม่ได้เทพทูอะไรขนาดนั้น ผมเติมบางตัวแค่นั้นแหละที่ผมอยากได้อะมาอย่าพูดพร่ำทำเพลงเล่นเลย พูดมากอืมตอนนี้ผมเล่นในคอมนะทุกคน ผมไม่ได้เล่นในมือถือนะ แล้วก็อัดในมืออัดในในคอมด้วย ถ้าใครสนใจอยากอยากเล่นบนคอมนะ เดี๋ยวผมแนะนำผมแนะนำเป็นโปรแกรม ตอนนี้เป็นโปรแกรม test beta นะ เป็นโปรแกรม Google Play ผมเดี๋ยวผมหาชื่อชื่ออะไรวะ Google Play Game เฮ้ย Google Play Game เกมเกมอ่า เป็นตัว test beta นะ ที่ Google เขาทำขึ้นมา เป็นตัวเหมือนอีมูพวกที่เขาเล่นทั่วไปอ่ะ ที่เขาพวกเล่น Free Fire อะไรทั่วไปที่เขาเล่นบนบนคอมอ่ะ อ่า โหลดมาเล่นได้ ตอนนี้เขากำลัง test beta อยู่ว่าจะกระตุกไหมหรือว่าอะไรไหม จากที่ผมเล่นมาแล้วนะ โอเคเลยแหละ อันนี้เป็น test ครั้งที่สองนะ ผมไม่รู้ว่าจะ อันนี้ดีไหมอืมเอ้ตัวโปรดผมอีกตัวหายไปไหนอ่ะ อืม ไม่ใช่ ไม่ใช่ฮันโซดิ ทำไมตัวละครมันมีแค่นี้อ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเอาเอาตัวนี้ไปก่อน มันมีอีกตัวหนึ่งอ่ะที่เป็นแบบอะไรนะ มันเหมือน จำไม่ได้แล้วมันมันชื่อตัวอะไรอ่ะ
I'm born with talent.
ผมจำไม่ได้แล้วว่าทุกคนอีกตัวหนึ่งมันตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ผมชอบมันเลยนะที่มันที่มันอ่าที่อันติมันมันหายตัว เป็นเป็นนักฆ่ามั้งหรือว่าอะไรสักอย่างเนี่ยเราจำไม่ได้แล้ว
Do you know the flower language of Matthiola Incana?
จำไม่ได้แล้วอ่ะ
Hmm, how dare you?
อุ้ยอย่ากระตุกดิจำไม่ได้แล้วอ่ะทุกคนอีกตัวหนึ่งที่มันหายตัว skill มัน หายตัวนะ
I am the top student of the academy, after all.
ที่มันวิ่งสี่ขาจำไม่ได้ละผมเดี๋ยวผมขอคิดก่อน
Would you help me find my brother?
จำไม่ได้แล้วมีอีกตัวหนึ่ง
Pew! Boom!
เพื่อนขอความช่วยเหลือนะเอาตาย ตายเฉย นี่อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบโคตรแรงเลย
Try this magic.
เกือบตาย อ้วอีกตัวมันไปไหนวะ
Don't test me.
เออไม่ใช่อีกตัวดิ อีกตัวที่ที่ผมอยากเล่นอ่ะมันมีอีกตัวหนึ่งมันอยู่ไหนไม่รู้อ่ะ หาไม่เจออ่ะเมื่อกี้อ่ะ
If only I had freedom. Try this magic.
อืม อื้อหือ เก็บเป็นหนึ่งดีครับ
Would you help me find my brother?
Do you know the flower language of Matthiola Incana?
โอ้ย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 อย่าอย่าอย่าเอาไอ้ฮันโซนี่มาอีกแล้ว มาเลยไอ้หนู พี่จะตบให้ขี้แตกเลย ไม่โดน Come on come on
Pew, boo!
อืมตายตายตายโอ้ยตายอื้อหือเก็บสองครับพี่น้อง อืม
Don't test me.
ฝั่งนู้นมันอ่อนหรือเปล่าวะ <laughs> จริงๆมันเก่งอยู่นะไอตัวฮันโซอ่ะ
If only I had freedom.
เก็บข้างบนเนี่ยเก็บข้างบน ได้ไหมได้ไหมเพื่อนได้ไหม ตาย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 อื้อหือ มันต้องอย่างนี้สิ กลับบ้านก่อนเพื่อน ถ้ามีกระตุกบางช่วงก็ต้อง
Hmm,
ขอโทษด้วยนะทุกคน
how dare you? I am the top student of the academy, after all.
นั่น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  นั่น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  โดนล็อกเป้าแล้วอ้าว เอามาเลยเพื่อน นั่น ไหนท่านไหนท่านไหนท่านไหน
Dance for me! Don't test me.
โอ้ยอื้อหือต้องต้องอย่างนั้นดิ ลิ้นพันไปหมดละ เดี๋ยวเราเอาป้อมบนเสร็จแล้วก็ไปช่วยเพื่อนนะ
If only I had freedom.
ไหนฮันโซ ฮันโซหนีฮันโซหนีไปตรงกลางละ ไหมมาไหมมาไหม
Pew, boo!
ตัวนี้ก็โหดเหมือนกันนะ มันทำให้เราใช้ skill ไม่ได้อะ
Hmm, how dare you?
น่ะน่ะน่ะเอาอีกแล้ว มาไหมล่ะ มาไหมล่ะ
I am the top student of the academy, after all.
เฮ้ย ป้อมกลาง
An ally has slain the turtle.
กลาง ป้อมกลาง
Try this magic.
ไปไม่ไหนไม่ได้เลยวะ
Has been slain. Initiate retreat.
เราไปช่วยกลางก็ได้ เราไปบวกกันตรงกลางก็ได้ เราไม่ได้คิวเลยอะ นั่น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  มาแล้ว เรามาแล้ว ตายแล้วหนึ่ง ว้า ไม่น่าเข้าไปบวกเลย กด skill ผิดอีก โอ้ย ถอยมาก่อนเพื่อน
Do you know the flower language of Matthiola Incana?
หืม มันดันป้อมเราแตกเลยอะ เราไม่น่าปล่อยป้อมไปเลย
Our turret has been destroyed.
เอามันเพื่อน เอามัน จัดมัน ไปไหน
Has been slain.
หืม ไม่ตายว่ะ มันมี skill มันมี ulti หนีหรือเปล่า ใช่ไหม ไอตัวนี้จำไม่ได้ละ หนีเก่ง อืม หนีไป หนีได้ หนีไป อย่าบวกป้อมแกแล้ว ไม่ได้
Try this magic.
เหมือนจะกระตุกนิดนึงนะ ต้องขอโทษทุกคนด้วย นั่นนั่นนั่นเอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่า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 เกือบไป ทำไมมันไม่มา มาช่วยกันดันป้อมข้างบนวะเนี่ย อันตรายนะไอตัวเนี้ย หนึ่งหนึ่งก็ยากอยู่เหมือนกัน ขอขอเก็บไว้ก่อน เอาหน่อยดิ มาดิ มาดิ มาหน่อยเพื่อน มาหน่อยเพื่อน เร็วดี มัวจะตีเต่านั่นแหละ เอาคนเดียวก็ได้วะ
How dare you?
โอ้ย หืม มันไม่มาช่วยอ่ะ
I am the top student of the academy, after all.
Do you know the flower language of Matthiola Incana?
ไม่ได้ไม่ได้เราเราหนึ่งหนึ่งกับอีกตัวไม่ได้ยังไม่ได้ ต้องให้เพื่อนรอเพื่อนมาช่วยก่อน
Would you help
นั่นนั่นไม่ละไม่ละ
find my brother?
Our turret is under attack.
If only I
For me!
อืม อุ้ยอุ้ยกระตุกกระตุกอย่ากระตุก
Enemy has been slain. Request backup. Killing spree.
เดี๋ยวรอเพื่อนก่อนนะ
Shut down. Mega kill.
ได้ไหมเนี่ย
For me!
อืมไม่ตายไม่ตายเพื่อนฆ่ามันนั่นแหละ เยี่ยม
Unstoppable!
Don't test me.
จะได้เอาป้อมมันโอ้ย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 เออ
Team destroyed a turret.
ต่อเลยต่อป้อมเลย
Try this magic.
ป้อมต่อเลยป้อมต่อเลยแตกแตกแตกป้อมแตกเอาป้อมให้แตกนั่น
Team destroyed a turret.
อืม อืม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 
Team destroyed a turret.
อุ้ยโคตรแรงพูดไปงั้นแหละไม่เห็นแรงเลยนั่นนั่นนั่นเพื่อนถอยมาก่อนเพื่อน
If only I had freedom.
นั่นตายอีกแล้ว
Initiate retreat. Understood.
ตัวฟาร์มก็ฟาร์มอยู่นั่นแหละ
Killing spree.
มามาทางนี้มาทางนี้จับมาจับมาอืมแตกแตกเยี่ยมโคตรสุดอ่ะ
Would you help me find my brother?
หื อ ไปก่อนไปก่อนเอาเอาเอาเหรอเอาเหรอเอาเหรออืมชนแล้วชนแล้วชนแล้วโอ้ย <laughs> ไปเปิดอันตีในป้อม
Don't test me.
นั่นนั่น นั่น ใจเย็นพวกใจเย็น อุ้ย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 อะไรอะอะไรอะ เกือบตายเกือบตาย นั่นนั่นนั่นอุ้ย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  ตายจนได้
I haven't done
บอกมันเพื่อนบอกมัน
Has been slain. Ally has been slain.
เอาบวกกันแล้วบวกกันแล้วบวกกันแล้ว ถอยถอยถอย
Initiate retreat.
ถอยถอย จะรอดไหมจะรอดไหม รอดไหม รอดอยู่เฮ้ย
I am the top student of the academy after all.
นั่น มา มาเลยเพื่อนบอกมัน
Do you know the flower language of Matthiola Incana?
อืมแตก เล่นในคอมกับเล่นในมือถือมันยากนะโปรแกรม โปรแกรม Google Play เขาไม่มีให้เขาไม่มีให้ตั้งปุ่มนะเขาตั้งปุ่มมาให้เลย อาจจะเล่นยากนิดนึงต้องปรับเพราะปกติผมเล่นในอีมูอื่นเขาให้ตั้งปุ่มได้ไง เอ่อแล้วก็แบบ ตั้งปุ่มกด skill ได้แต่อันนี้ต้องเมาส์คลิกเองอะ ตายไหมตายไหมตายไหมนะ เยี่ยม รวมเลยเพื่อนรวมเลยมาหรือว่าเอาบอส มามามา มาได้เล่นนานนะเขาเรียกว่าอะไรนะไอตัวเนี้ย เฮ้อโอ้โหตาย ตายเร็วเกิน
Request backup.
นั่นนั่นมาไหมมาไหมมาไหม อืมตาย เฮ้ยเฮ้ยช่วยดิด้วยช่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 วย ช่วย อืมได้อยู่ได้อยู่ได้อีกตัวหนึ่งได้อีกตัวหนึ่ง ข้างล่างข้างล่าง แจ๋ว
Do you know the flower language of Matthiola Incana?
ตาย ได้ไหมได้ไหม เดือดจัด ประหลัดบอก
If only I had freedom.
บวกไหมบวกไหม
For me! Would you help?
อุ้ยอุ้ยว้า
Killing
มันเลือกทิศทางไม่ได้อ่ะ
Double kill.
มันเล่นมันจะข้อเสียมันจะมีแบบนี้ถ้าเราไม่ถ้าเราขยับถ้าเราอ่าใช้คลิกเมาส์ค้างคลิกเมาส์ค้างแล้วก็เลือกเลือก skill ทิศทางไม่ได้อะลำบากตรงนี้แหละเนี่ยผมขยับหน้าจอยังไม่ได้
Don't test me.
เนี่ยเราผมเลือกผมเลือกใช้ skill ทิศทางไม่ได้อะจะเอาอยู่อีกเหรอเดี๋ยวเกมพลิกนะเพื่อนเอ้าแหวนเป็นไรเพื่อนชน
Hmm. How dare you? For me!
โอ้เข้าไปตายอีก
Sure.
เดี๋ยวเกมพลิกอีกนะบวกมันเลยบวกมันเลยนู่นนู่นเพื่อนจะตายแล้วนั่นนั่นแหละเยี่ยมช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยหืมตายฮันโซตายอืมโหดว่ะโหดว่ะโอ้ยฆ่าสิบสี่แล้วเหรอฆ่าสิบเก้าตัวพูดผิดพูดผิดอย่างโหด
Try this magic.
จบเกมเถอะเพื่อนเดี๋ยวเกมพลิกอีกนะ
Okay.
ไปไปโจมตีโจมตีรวมตัวรวมตัว
Request backup.
รวมตัวโจมตีเอออย่าเข้าไปในป้อมได้ไหมเนี่ย
I am the top student of the academy after all.
เนี่ยมันใช้ skill ไม่ได้ เห็นไหมเนี่ยเฮ้ยทำบ้าอะไรไม่ทราบนั่นตายเพื่ออะไรเนี่ยไม่อยากจะนั่งรถแท็กซี่ไม่อยากเสียเงินไม่อยากตายด้วยเอออะไรเนี่ยบวกเลยเพื่อนบวกเลยนั่นตายเกิดตายเกิดเพื่อนตายเกิดเอานะเห็นไหมไม่น่าขึ้นรถเลยไม่ได้ขอให้ขึ้นนะไม่ได้ขอให้บอกให้ขึ้นนะมามาจบเกมจบเกมอย่ายืดเยื้ออย่าลีลาเกินไปละเกินไปละ
Do you know the flower language of Matthiola Incana?
For me! If only I had freedom.
เราก็แรงอยู่นะเห็นไหม เออ เฮ้ย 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 เอาไหม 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 ฮะ ฮะ
Would you help me find my brother?
โอ้ยโดนเหวี่ยงทีเดียว เฮ้ย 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 อย่า ไม่ นั่น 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 ที่เขาเพื่อนเข้าบวกทำอะไรกันเนี่ย บอทหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย ทำอะไรของมันอะ อะไรอะ หลุดเหรอ หูย ดูมัน หลุดเหรอ เกมจะมาแพ้เพราะไอ้นี่แหละ เอา ปั๊บเข้าออกเข้าออกอยู่นั่นน่ะ ทำอะไรของมันวะ เออ เอา เอาเข้าไป เกมมันยืดเยื้อ ยืดเยื้อ อะไรเนี่ย อย่านะ ไม่ต้องอะ ไม่ต้อง ไม่ ไม่อยากขับรถละ ไม่อยากนั่งรถละ นั่น กูว่าละ ทำอะไรของมันวะ เออ ไปตายอีกแล้ว นะ โอ๊ย เออ <laughs> จบสักที นึกว่าจะไม่มีคลิปแล้ว นึกว่าจะไม่ จะไม่ชนะละ ให้ตายสิโรบิน นายทำ นายทำฉันดูแย่ ฮะ เป็นอะไรของมันเนี่ย หลุดเหรอ หรือว่ามัน ล้มมวยเหรอ นายล้มมวยอย่างนั้นเหรอ ไม่เอานะ ก็ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชม เข้ามารับชมเกม เข้ามารับชมอะไรที่น่าเบื่อแบบนี้ เออ นะ ก็เกมเดิมๆนั่นแหละ ก็อยากจะให้ทุกคนผ่อนคลาย แล้วก็ตัวผมได้ผ่อนคลายบ้าง เพราะว่านั่งตัดต่อ นั่งพากย์ พากย์ก็ไม่ใช่ว่าจะพากย์แบบ พากย์แบบแป๊บเดียวนะ บางทีผมแบบพากย์แล้วก็มันสะดุดเยอะมากเลย สะดุดแล้วก็พากย์ใหม่ พากย์อีก พากย์ใหม่ มันทำแบบออกมาให้ดี ผมพยายามทำออกมาให้ดีที่สุดอะนะ ผมไม่อยากให้ทุกคนดูคลิปผมแล้วมันเบื่อ ก็เลย ผมก็เลย ตัวผมก็เลยออกมาจากจุดนั้นก่อน แล้วก็มา เล่นเกมแล้วก็ cast เกมให้ทุกคนได้ดูกันนะ ถ้าใครอยากเล่นก็ add add เข้ามาได้นะ ถ้าถ้าถ้าเห็นผม on on อยู่แล้วก็ชวนชวนเล่นได้ไม่ว่ากันนะ ทักกันแบบเป็นพี่เป็นน้องนี่แหละ ไม่ต้องแบบ ไม่ต้องไม่ต้องแบบอะไรมากมายอะทักมาเลยผมถ้าผมเล่นด้วยผมก็จะเล่นด้วยนะ ถ้าผมไม่ว่างบางทีบางทีผม on อยู่แต่ว่าผมผมอาจจะอ่า test อะไรสักอย่างอยู่หรือว่าผมอ่าลองคลิปหรือว่าอะไรสักอย่างอยู่ก็ได้นะ หรือว่าระหว่างผม หรือว่าผมกำลังถ่ายอัดคลิปอยู่อย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็มีแล้วก็ทุกคนชวนชวนผมเข้ามาเล่นน่ะ ผมก็จะเล่นด้วยเลย แล้วก็ทุกคนก็จะอยู่ในคลิปของผมเลยนะ ก็จะได้ก็จะได้สนุกไปด้วยกัน ก็รอระหว่างรอทำมังงะไปนะ <laughs> อ่ะผมอาจจะพูดไม่ค่อยเก่งนะ เวลา cast อะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ค่อยได้พูดหรือว่าพูดไม่เก่ง ก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ ก็อยาก พยายามพยายามอ่าเนี่ยเห็นไหมเวลาผมจะคิดอะไรผมก็ยังยังยังเวลาผมจะพูดอะไรผมก็ยังคิดอยู่เลยอะนะผมอาจจะพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกเงี้ยต้องขอโทษทุกคนด้วยนะ อาจจะเบื่อกันเนาะก็ถ้ายังไงก็ถ้าคนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะ คอมเมนต์เข้ามาเยอะๆเลย ผมผมอ่านทุกคอมเมนต์แหละ แล้วกดหัวใจให้ทุกคนเลย คอมเมนต์อะไรก็ได้เอ้ย <laughs> ลิ้นพันกันอีกแล้ว คอมเมนต์อะไรก็ได้นะ หรือว่ามีมังงะใหม่มาแนะนำหรือว่ามีเกมใหม่มาแนะนำอยากให้ไปเล่นด้วย หรือว่าอยากให้ไปร่วมแจมด้วย ก็บอกผมได้ผมจะจะไปหามาเล่นด้วย ไปหามาพากย์ด้วยมังงะนะ แนะนำเลย บอกไว้เลยว่าถ้าเป็นมังงะเกาหลี ผมก็จะทำเป็นสมาชิก ถ้าถ้าสนุกนะ อย่างตอนนี้ผมทำเรื่องยมทูตใต้แสงจันทร์ และมีอีกเรื่องหนึ่งผมว่าจะทำเป็นเรื่องใหม่ แต่ว่ายังก่อนเพราะว่าตอนนี้ทำเรื่องอ่าฉันมาจากความว่างเปล่ากับสัตว์อสูรสุดอ่อนแอสัตว์วิญญาณสุดอ่อนแออยู่ ตอนนี้กำลังเร่งทำให้ทุกคนอยู่นะ อย่าเพิ่งรีบร้อน ใจเย็นๆหน่อยนะ ระหว่างรอก็ตอนตอนตอนต่อไปก็จะอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆ เรื่อยๆ <laughs> เรื่อยๆอะไรวะ เออ ก็ขอบคุณด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกดไลค์ให้ด้วยล่ะ